สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการ Thai New Podcast รายการที่จะพาคุณไปเปิดทุกประเด็นร้อนในแวดวงการเมืองไทย ตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างหนัก เมื่ออาจารย์อาชญา เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรม ช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ออกมาเปิดเผยว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคกล้าธรรมรายหนึ่ง มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการฟอกเงินมูลค่ากว่า 170 ล้านบาท ที่เชื่อมโยงกับเว็บพนันและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ออนไลน์ เขายื่นหลักฐานต่อกระทรวงยุติธรรม และเรียกร้องให้ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า หัวหน้าพรรคสั่งขับสสรายนี้ออกจากพรรคโดยทันที ขณะที่สสชานนท์ได้ออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา โดยระบุว่าหลักฐานทั้งหมดเป็นเรื่องเก่า และมีการตรวจสอบไปแล้ว พร้อมกล่าวว่าอาชญาเพียงต้องการสร้างกระแสเท่านั้นในอีกด้านหนึ่ง รังสิมันต์ โรมสสฝ่ายค้าน ตั้งข้อสงสัยว่ารัฐบาลและเจ้าหน้าที่บางส่วนอาจรับรู้เรื่องนี้แต่ไม่ดำเนินการ พร้อมประกาศจะเชิญร้อยเอกธรรมนัสและผู้ที่เกี่ยวข้อง มาให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการความมั่นคง เพื่อเปิดเผยความจริงทั้งหมด เรื่องนี้จะจบลงอย่างไร ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเงินสกปรกกว่า 170 ล้าน มาติดตามไปพร้อมกันใน Thai New Podcast และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่จากเรา
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีประเด็นร้อนๆเลยค่ะ ที่แบบกำลังเป็นที่สนใจมากๆในวงการการเมืองสังคมไทยเรานี่แหละ เป็นข้อกล่าวหาค่ะว่ามีนักการเมืองเนี่ยไปพัวพันกับเครือข่ายผิดกฎหมาย โอ้โห ทั้งเว็บพนัน ทั้งแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติเลยนะคะ
ครับ เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลมันก็แบบสวนกันไปมาหลายทางเลยทำให้คนตามข่าวอาจจะงงๆนิดหน่อยว่า ตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่
ครับผม
คำถามสำคัญก็คือ เราจะมองเรื่องนี้ยังไงดีให้เข้าใจถึงแก่นจริงๆ
อืม
ซึ่งวันนี้เราก็มีข้อมูลจากหลายมุมเลยค่ะ ที่จะมาลองดูกัน เริ่มจากฝั่งคนเปิดประเด็นก่อนเลย คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะ ที่เอาหลักฐานไปยื่นถึงกระทรวงยุติธรรมเลย
ครับ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีฝั่งผู้ถูกกล่าวหาคือสสชนนท์สงขลาพรรคกล้าธรรม ท่านก็ออกมาตอบโต้เหมือนกันแบบค่อนข้างเผ็ดร้อนอยู่
ครับผม ก็ต้องฟังทางท่านด้วย
ไง
ครับ เรียกว่ามีตัวละครหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องเลยทีเดียว เป้าหมายของเราวันนี้ก็อย่างที่ว่าครับคือ ไม่ใช่แค่มาสรุปว่าใครพูดอะไรเฉยๆนะครับ
ค่ะ
แต่เราจะพยายามเชื่อมโยงข้อมูลจากแต่ละฝั่งเข้าด้วยกัน ลองมองลึกลงไปหน่อย ทั้งข้อกล่าวหาคำชี้แจง บริบทต่างๆ
อืม
เพื่อให้เราน่าจะเห็นภาพชัดขึ้น ว่าประเด็นสำคัญจริง ๆ คืออะไร มีอะไรที่ยังเป็นคำถามอยู่ แล้วก็อะไรที่ต้องจับตากันต่อไป
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลย กับข้อมูลที่คุณอัจฉริยะเอามาเปิดเผยนะคะ ที่ไปยื่นเรื่องที่กระทรวงยุติธรรม
ครับ
ท่านก็ กล่าวหาค่อนข้าง หนักแน่นนะคะว่ามีนักการเมืองสังกัดพรรคกล้าธรรม
อืม
ซึ่งตอนหลังก็ระบุชื่อเราว่าเป็นสสชนนที่สงขลาเนี่ยค่ะว่าไปเชื่อมโยงกับเส้นเงินทั้งเว็บพนันทั้งแก๊งสแกมเมอร์เลย
ครับ คือระบุชื่อชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่ทำให้เรื่องนี้ดูมีน้ำหนักขึ้นมาคือรายละเอียดที่คุณอัจฉริยะให้มาค่อนข้างเจาะจงนะคะ
ครับผม ยังไงบ้างครับ
ท่านอ้างว่ามีเส้นเงินเนี่ยโยงมาถึงสสท่านนี้ ยอดรวมๆกันแล้วโอ้โหสูงถึงกว่า 170 ล้านบาทเลยนะคะ
170 ล้าน
ใช่ค่ะ แบ่งเป็นสายใต้ประมาณ100 ล้าน แล้วก็สายเหนืออีกราวๆ 72 ล้านบาท
ตัวเลขเยอะมาก
แล้วทั้งหมดเนี่ยอ้างว่าทำผ่านบัญชีม้า
บัญชีม้าอีกแล้วคำนี้สำคัญเลยนะครับ คือมันเป็นบัญชีที่คนหนึงเปิดแต่อีกคนเอาไปใช้ ส่วนใหญ่ก็พวกอาชญากรนี่แหละครับ
ค่ะ
ใช้เป็นทางผ่านเงินผิดกฎหมาย ปกปิดเส้นทางจริงทำให้ตามตัวการยากมาก การที่คุณอัจฉริยะอ้างว่าเงินเยอะขนาดนี้ ผ่านบัญชีม้า แล้วโยงไปถึงนักการเมืองได้เนี่ยโอ้โหถือว่าร้ายแรงมากนะครับ
ร้ายแรงจริง ๆ ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ คุณอัจฉริยะยังขุดไปถึง เขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ของเรื่องนี้ด้วย บอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่
อ๋อมีเรื่องเก่าด้วย
ใช่ค่ะ ท่านบอกว่าสสท่านนี้เคยถูกตำรวจไซเบอร์ชุด PCT4 นะคะ
ครับ ชุดเฉพาะกิจตอนนั้น
ใช่ค่ะ ออกหมายจับถึงสนามบินมาแล้วด้วยซ้ำแต่เรื่องมันไม่คืบ เพราะมีตำรวจไซเบอร์สองนายดันไปเปลี่ยนคำให้การทีหลัง
โห ตรงนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ คุณอัจฉริยะยังอ้างต่อด้วยว่า หลังจากนั้นมีการส่งเรื่องไปให้ BHP9 คือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ที่ดูแลภาคใต้ ให้ตรวจสอบต่อ
ค่ะ
แต่เรื่องก็เงียบไปอีก แล้วก็มีอ้างไปถึงขั้นว่ามีการขู่กันภายใน ว่าถ้าตำรวจชุดเดิมยังยืนยันคำให้การจนส่งฟ้องได้เนี่ยตำรวจที่กลับคำให้การจะออกมาแฉเส้นเงินที่อาจจะโยงไปถึงผู้ใหญ่ใน BHP9 เองเลย
โห ฟังดูเหมือนในหนังเลยนะคะเนี่ย
ถ้าจริงนี่คือแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมชัดๆเลยครับ น่ากลัวมาก
แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะที่คุณอัจฉริยะพูดถึง
ยังมีอีกครับ คือท่านอ้างถึงคดีอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกันด้วย อย่างเช่น คดีที่ DSI กรมสอบสวนคดีพิเศษ เคยส่งเรื่องต่อไปให้สอทตำรวจไซเบอร์นะครับ
ค่ะ ตำรวจไซเบอร์หน่วยงานหลัก
ใช่ครับ แต่คดีก็ถูกตีกลับมาบอกว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์ของ DSI
อ้าวเหรอคะ
ครับ และยังมีคดีข้อหาร่วมกันสมคบฟอกเงินอีกที่อ้างว่า ไม่คืบหน้าเลยตั้งแต่ธันวาปี 67 แล้ว เรื่องนี้ก็ยังอยู่ที่ปปงด้วยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
เหมือนมีหลายเรื่องหลายหน่วยงานเข้ามาพัวพันแต่กลับดูไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ครับ มันดูติดขัดไปหมดตามที่คุณอัจฉริยะกล่าวอ้างนะครับ
แล้วเป้าหมายหลักๆ ของคุณอัจฉริยะในการออกมาครั้งนี้คืออะไรคะ
ท่านก็พุ่งเป้าไปที่หัวหน้าพรรคกล้าธรรมเลยค่ะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ค่ะ
เรียกร้องให้ขับสสชนนท์ออกจากพรรคไปเลย บอกว่าหลักฐานเส้นเงินมันชัดเจน ไม่อยากให้เป็นเหมือนท่านใช้คำว่ากาฝากในพรรค
อืม ใช้คำแรงทีเดียว ใช่ค่ะ แล้วก็ยังตั้งคำถามแรงๆไปถึงผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ คนปัจจุบันด้วยพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณนะคะ ว่ารู้สึกยังไงที่ลูกน้องถูกกล่าวหาว่าไปช่วยผู้ต้องหาจนคดีไม่เดิน
โอ้โห ถามแรงจริง
ดูท่านมั่นใจในข้อมูลมากนะคะ คุณอัจฉริยะเนี่ย ท่านยืนยันเลยว่าถ้าโดนฟ้องกลับก็พร้อมรับผิดชอบคนเดียว แล้วก็ยังว่าเรื่องนี้ตามมา 3 ปีแล้ว
ๆ 3 ปีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ที่ออกมานี่คืออยากจะกระชากหน้ากากว่างั้นเถอะค่ะ
โห ข้อมูลจากฝั่งคุณอัจฉริยะนี่ต้องบอกว่าดุดันแล้วก็รายละเอียดมากนะครับ ทั้งตัวเลขเส้นเงิน อ้างเหตุการณ์ อ้างหน่วยงาน
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นแค่ข้อกล่าวหานะครับ ต้องรอพิสูจน์กันต่อไป แต่ก็สร้างแรงสั่นสะเทือนได้มากจริง ๆ ครับ
ค่ะ เอาล่ะ หลังจากฟังมุมของคุณอัจฉริยะไปแล้ว คำถามต่อมาก็คือ และฝั่งสสชนนท์สงขลาพรรคกล้าธรรม ท่านว่ายังไงบ้าง ซึ่งท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับ PPTV เหมือนกันนะคะ
ครับ ต้องฟังทางนี้บ้าง
ประเด็นหลักที่ท่านชี้แจงเลยก็คือ เอกสารที่คุณอัจฉริยะเอามาโชว์เนี่ยมันเป็นชุดเก่าที่เคยโดนตรวจสอบไปแล้วในคดีพนันออนไลน์
อ๋อ เรื่องเก่า
ใช่ค่ะ ท่านยืนยันว่าเรื่องนั้นจบไปนานแล้ว แล้วตัวท่านเองก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย ไม่ว่าจะพนันออนไลน์หรือสแกมเมอร์ที่คุณอัจฉริยะว่ามา
ครับผม แล้วเรื่องเส้นเงินล่ะครับ ที่บอกว่า100 กว่าล้าน ท่านอธิบายยังไง อันนี้น่าสนใจครับ คือสสชนนท์ท่านไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่ามีธุรกรรมเกิดขึ้น
อ้าวเหรอคะ
แต่ท่านชี้แจงว่าลักษณะเส้นเงินที่เห็นเนี่ยมันเป็นการโอนไปโอนมาระหว่างบัญชีต่างๆ
โอนไปโอนมา
ครับ ไม่ใช่ลักษณะว่ารับเงินเข้าอย่างเดียว เหมือนพวกแก๊งสแกมเมอร์ที่หลอกเหยื่อมาแล้วเงินเข้าบัญชีนั้นเลย
ค่ะ
และที่สำคัญคือท่านบอกว่าหลักฐานที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ได้ชี้ว่าท่านเป็นคนสุดท้ายที่ได้รับประโยชน์จากเงินก้อนนั้น
ประเด็นโอนไปโอนมานี่ ในทางปฏิบัติมันต่างจากรับเงินตรงๆยังไงคะ แล้วพิสูจน์ยากไหมว่าใครคือคนรับประโยชน์จริง
เป็นประเด็นที่ซับซ้อนมากครับ การโอนเงินไปมาหลายทอดเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่เครือข่ายฟอกเงินเขาชอบใช้กันอยู่แล้ว เพื่อให้มันซับซ้อนปกปิดว่าเงินมาจากไหนไปไหนจริงๆ
ๆ อ๋อ ค่ะ
ฉะนั้นการอ้างว่าโอนไปโอนมาเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ทั้งสองทาง คือไม่เกี่ยวจริง ๆ หรืออาจจะเป็นกลไกฟอกเงินก็ได้
อืม
การจะพิสูจน์ว่าใครคือผู้รับประโยชน์ตัวจริงต้องดูละเอียดเลยครับ ต้นทางปลายทาง ความสัมพันธ์ของคนที่เกี่ยวข้อง วัตถุประสงค์การโอนแต่ละครั้งคือ ต้องใช้ทรัพยากรใช้ความเชี่ยวชาญเยอะมากในการสืบสวน
เข้าใจแล้วค่ะ
คำชี้แจงนี้ก็เลยยังบอกอะไรไม่ได้ชัดเจนต้องดูหลักฐานอื่นๆประกอบครับ
ค่ะ แล้วท่าทีของสสชนนท์ต่อคุณอัจฉริยะล่ะคะ ดูเหมือนจะไม่ได้โกรธแค้นอะไรมาก
ใช่ค่ะ ดูเหมือนท่านจะใช้แนวติดตลกนิดๆ เรียกคุณอัจฉริยะว่าพ่อหนุ่มหน้ามน
แล้วก็ตั้งคำถามกลับไปถึงแรงจูงใจว่า เอ๊ะ หรือจะหิวแสงหรือเปล่า ต้องการเป็นข่าวหรือเปล่าทำนองนั้นนะคะ
อืม
ท่านบอกว่า ส่วนตัวไม่โกรธ ไม่แค้น ไม่คิดจะฟ้องกลับด้วย
อ้าว ไม่ฟ้องด้วย
ค่ะ แต่ที่ต้องออกมาพูดเนี่ย เพราะว่าไม่อยากให้ประชาชนเข้าใจผิด โดยเฉพาะคนในพื้นที่ที่สงขลา เพราะมีชาวบ้านมาถามท่านโดยตรงเยอะ
อ๋อครับครับ
ท่านก็เลยรู้สึกว่าต้องแคร์ความรู้สึกตรงนี้ต้องออกมาชี้แจง
การตอบโต้แบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ การใช้คำพูดเหมือนหยอกล้อหรือตั้งคำถามเรื่องแรงจูงใจ อาจจะมองว่าเป็นการพยายามลดความน่าเชื่อถือของข้อกล่าวหาลง
ค่ะ ก็เป็นไปได้
หรืออาจจะมองว่าท่านมั่นใจมากว่าบริสุทธิ์จริง ๆ ก็ได้เหมือนกัน แต่ข้อสังเกตสำคัญจากคำชี้แจงก็คือ ท่านไม่ได้ปฏิเสธเรื่องเส้นเงินนะ
ใช่ค่ะ
แค่อธิบายลักษณะ แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ผู้รับผลประโยชน์ ซึ่งก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องรอการพิสูจน์กันต่อไปอยู่ดีครับ
ค่ะ เราฟังไปสองฝั่งหลักแล้วนะคะ ทั้งข้อกล่าวหาที่ดูหนักแน่น กับคำชี้แจงที่ยืนยันความบริสุทธิ์ แต่เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่านั้นอีก เพราะมันโยงกับการเมืองด้วย
แน่นอนครับ เลี่ยงไม่ได้เลย
โดยเฉพาะท่าทีจากฝ่ายค้านอย่างคุณรังสิมันต์โรมพรรคประชาชน ที่เราก็รู้กันว่าท่านเกาะติดเรื่องพวกเครือข่ายอาชญากรรม ทุนสีเทามาตลอด
ครับผม บทบาทท่านชัดเจนเรื่องนี้
คุณรังสิมันต์ก็ออกมาเคลื่อนไหวเลยค่ะ ตั้งคำถามไปถึงท่าทีของนายกรัฐมนตรีที่ก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์เหมือนกับท้าให้เปิดชื่อนักการเมืองออกมา
ครับจำได้ครับ
คุณรังสิมันต์ก็มองว่า เอ๊ะมันจะเป็นไปได้เหรอที่หน่วยงานรัฐทั้งฝ่ายความมั่นคง หน่วยปราบปรามอาชญากรรม จะไม่มีข้อมูลพวกนี้อยู่ในมือเลย เรื่องใหญ่ขนาดนี้
อืม นั่นสิครับ
คำถามคือ แล้วทำไมมันถึงยังไม่มีการดำเนินการอะไรที่เป็นรูปธรรมออกมา แล้วทำไมภาระในการเปิดโปงพิสูจน์ความจริง แถมยังต้องเสี่ยงภัยอีก มันต้องมาตกอยู่ที่ฝ่ายค้านหรือภาคประชาชน เหมือนกับว่ารัฐบาลที่มีอำนาจรัฐในมือกลับไม่มีข้อมูลซะงั้น
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ แล้วบทบาทของคุณรังสิมันต์ในฐานะประธานกมธ.ความมั่นคงก็สำคัญนะครับ
ค่ะ คณะกรรมาธิการความมั่นคง
ใช่ครับ กมธ.ชุดนี้มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญในการตรวจสอบ เรียกคนมาชี้แจงได้ ซึ่งคุณรังสิมันต์ก็ใช้กลไกนี้เลย มีมติเชิญคนที่เกี่ยวข้อง หรือถูกพาดพิงมาชี้แจง
เชิญใครบ้างคะ
ก็มีทั้งร้อยเอกธรรมนัสในฐานะหัวหน้าพรรคต้นสังกัด คุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ที่เคยมีประเด็นเชื่อมโยงก่อนหน้านี้ แล้วก็คุณวรพัฒน์ตันติมงคล ที่มีชื่อในข้อมูลบางส่วน
อ๋อค่ะ
ให้มาชี้แจงวันที่ 30 ตุลาคมนี้ครับ
การเชิญของกมธ.นี้มันมีผลทางกฎหมายหรือมีน้ำหนักยังไงคะ
กมธ.เองไม่ได้มีอำนาจดำเนินคดีโดยตรงนะครับ แต่มีอำนาจเรียกข้อมูล ตรวจสอบข้อเท็จจริง เรียกคนมาชี้แจง ถ้าไม่มาโดยไม่มีเหตุผลอันควร ก็อาจจะมีโทษตามกฎหมายได้
ค่ะ
แต่ที่สำคัญกว่าคือผลทางการเมืองทางสังคม การมาชี้แจงในชั้นกมธ.เนี่ยมันจะถูกบันทึกเป็นหลักฐาน เปิดเผยต่อสาธารณะได้ มันสร้างแรงกดดันได้เยอะครับ
อืม
คุณรังสิมันต์ย้ำเลยนะว่า นี่เชิญครั้งที่2แล้ว แล้วต้องมาด้วยตัวเองเท่านั้น ถ้าไม่มาอีก ก็ถือว่าหมดโอกาสชี้แจงในชั้นกมธ.นี้แล้ว ซึ่งก็อาจจะถูกตีความได้ว่าไม่ให้ความร่วมมือ หรือไม่อยากชี้แจง
เข้าใจค่ะแล้วที่คุณรังสีมันพูดถึงมิติระหว่างประเทศล่ะคะ อันนั้นสำคัญยังไง
คุณรังสิมันต์ท่านเน้นเลยครับว่าปัญหาพวกเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะสแกมเมอร์ เว็บพนันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปัญหาของไทยแล้วนะ
อืม
มันเป็นวาระระดับโลกไปแล้ว เครือข่ายพวกนี้สร้างความเสียหายไปทั่วโลกเลย แล้วพวกหน่วยงานกฎหมายระหว่างประเทศ หรือองค์กรที่จับตาเรื่องฟอกเงินอย่าง FATF
ค่ะ
FATF
ครับ
ครับเขากำลังจับตาประเทศที่อาจจะเป็นแหล่งฟอกเงิน หรือแหล่งกบดานของอาชญากรพวกนี้อย่างใกล้ชิดเลย นั่นหมายความว่าไง หมายความว่าถึงแม้คนที่เกี่ยวข้องอาจจะคิดว่าตัวเองมีอำนาจ มีเส้นสายพอจะอยู่เหนือกฎหมายไทยได้
ค่ะ
แต่อาจจะไม่รอดพ้นการตรวจสอบ หรือมาตรการคว่ำบาตรจากต่างประเทศได้ ซึ่งมันกระทบทั้งตัวบุคคล แล้วก็ภาพลักษณ์ประเทศด้วยครับ
โห เป็นการยกระดับปัญหาให้เห็นภาพใหญ่ขึ้นจริง ๆ ค่ะ ทีนี้กลับมาที่พรรคต้นสังกัดสสที่ถูกกล่าวหาบ้างพรรคกล้าธรรมนะคะ มีท่าทีจากหัวหน้าพรรคร้อยเอกธรรมนัสออกมาบ้างไหมคะ มีคลิปเสียงสั้น ๆ ค่ะ ตอนนักข่าวไปถามท่าน เรื่องที่คุณอัจฉริยะแฉเรื่องสสชช้างในพรรคนี้แหละค่ะ
ครับ แล้วท่านว่าไงครับ
คำตอบจากร้อยเอกธรรมนัสก็ค่อนข้างสั้นมากค่ะ ท่านตอบแค่ว่าไม่ทราบเรื่องนี้เลย
ไม่ทราบเรื่อง
ค่ะ แล้วก็ปฏิเสธด้วยว่าคุณอัจฉริยะไม่เคยมาคุยหรือให้ข้อมูลเรื่องนี้กับท่านส่วนตัว อย่างที่คุณอัจฉริยะเคยอ้างไว้
ท่าทีไม่ทราบเรื่องของร้อยเอกธรรมนัสก็น่าพิจารณานะครับ ในทางการเมืองเนี่ย การที่หัวหน้าพรรคออกมาบอกว่าไม่รู้เรื่องข้อกล่าวหาที่มันร้ายแรงขนาดนี้กับสสในพรรคตัวเอง มันก็ตีความได้หลายอย่าง
ค่ะ ยังไงบ้างคะ
อาจจะเป็นการซื้อเวลาหรือเปล่า เพื่อไปเช็คข้อมูลภายในก่อน หรืออาจจะพยายามตัดตอนไม่ให้เรื่องมันกระทบพรรคในวงกว้าง
อืม
เรื่องนี้มันเกิดมาท่ามกลางบรรยากาศที่สังคมกำลังจับตา ตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพรัฐบาล ในการแก้ปัญหาใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ
อย่างปัญหาอาชญากรรมชายแดน ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่รัฐบาลประกาศเป็นวาระแห่งชาติ แต่ผลงาน ก็ยังไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่
ดูเหมือนเรื่องนี้มันจะโยงใยเป็นหลายมิติเลยนะคะ ทั้งเรื่องตัวบุคคล กระบวนการยุติธรรม แล้วก็การเมืองภาพรวม งั้นเราลองมาสรุปภาพรวมประเด็นสำคัญสำคัญที่คุยกันวันนี้หน่อยดีไหมคะ
ดีครับ
ได้เลยค่ะ ถ้ามองจากฝั่งข้อกล่าวหา เราก็จะเห็นข้อมูลที่คุณอัจฉริยะนำเสนอที่แบบรายละเอียดเยอะมาก ทั้งเส้นเงิน100กว่าล้าน บัญชีม้า
ครับ
แล้วที่สำคัญคือการกล่าวอ้างถึงความไม่ชอบมาพากลในกระบวนการยุติธรรมในอดีต ทั้งเรื่องหมายจับที่ถูกระงับ ตำรวจกลับคำให้การ คดีที่DSIส่งแล้วถูกตีกลับ หรือคดีฟอกเงินที่ค้างอยู่ปปง.
ครับผม ซึ่งล้วนแต่เป็นเรื่องที่ก็ต้องรอพิสูจน์นะครับ แต่ก็สร้างคำถามตัวใหญ่ ๆ ถึงความโปร่งใสของระบบได้เลย
ใช่ค่ะ ในขณะเดียวกันทางสสชนนท์ก็ยืนยันความบริสุทธิ์หนักแน่นเลย บอกว่าเป็นเรื่องเก่า เคลียร์แล้ว เส้นเงินก็โอนไปมา ไม่ได้เป็นคนรับประโยชน์โดยตรง
ครับ
แล้วก็ยังตั้งคำถามกลับไปที่เจตนาของคุณอัจฉริยะด้วย ก็เป็นการต่อสู้ข้อกล่าวหาอย่างเต็มที่เหมือนกัน
ครับ ประเด็นที่เราต้องจับตาดูกันใกล้ชิดเลยหลังจากนี้ก็คือการประชุมของกมธ.ความมั่นคงวันที่ 30 ตุลาคมนี้
ค่ะสำคัญเลย
ว่าจะมีใครไปชี้แจงบ้าง แล้วจะมีข้อมูลอะไรใหม่ ๆ ออกมาไหมกมธ.จะมีท่าทีข้อสรุปเบื้องต้นยังไงบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ท่าทีที่เป็นรูปธรรมของพรรคกล้าธรรมเอง ต่อสสชนนท์ว่าจะมีการดำเนินการภายในยังไง เพื่อคลายข้อสงสัยของสังคมหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องตามครับ
อืม
สิ่งที่เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นชัดๆเลยนะครับ คือความซับซ้อนอย่างยิ่งยวดเลย ของการสืบสวนสอบสวนคดีอาชญากรรมทางการเงิน
ค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อมีนักการเมืองหรือผู้มีอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง มันทำให้เกิดคำถามถึงความเป็นอิสระ ความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเลย ตั้งแต่ตำรวจอัยการ หน่วยงานพิเศษต่างๆ
อืม
การกล่าวอ้างเรื่องแทรกแซง เรื่องช่วยกันในระบบ อย่างที่คุณอัจฉริยะว่ามาเนี่ย มันยิ่งทำให้คนรู้สึกคลางแคลงใจ ซึ่งทั้งหมดนี้มันต้องการกระบวนการตรวจสอบที่โปร่งใส เป็นธรรม เพื่อให้ความจริงมันปรากฏออกมาให้ได้ครับ
เอาล่ะค่ะ นั่นก็คือภาพรวมทั้งหมดของข้อมูลที่เราได้พยายาม ขุดคุ้ยนำมาพิจารณากันในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับข้อกล่าวหาที่ร้อนแรงเรื่องนักการเมืองกับเครือข่ายผิดกฎหมาย
ครับผม
เราได้เห็นทั้งมุมของผู้กล่าวหา ผู้ถูกกล่าวหา แล้วก็บริบททางการเมืองที่เข้ามาเกี่ยวพัน หวังว่าการพูดคุยของเราวันนี้ จะเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ครับ และนอกเหนือจากการตามข้อเท็จจริงในคดีนี้ให้ถึงที่สุดแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้มันก็ยังชวนให้เราตั้งคำถามที่มันใหญ่กว่านั้นต่อไปด้วย
ค่ะ ยังไงคะ
ว่าสังคมไทยเราเนี่ยมีกลไกหรือมีวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็งพอไหม ที่จะสร้างความโปร่งใสตรวจสอบได้ แล้วก็นำไปสู่ความรับผิดชอบอย่างแท้จริงได้
อืม
เมื่อมันเกิดข้อกล่าวหาที่ร้ายแรง ซับซ้อนแล้วก็เกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจ เกี่ยวข้องกับโครงสร้างเชิงระบบแบบนี้ เราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่า กระบวนการค้นหาความจริงมันจะตรงไปตรงมา แล้วก็นำมาซึ่งความยุติธรรมสำหรับทุกฝ่ายจริง
น่าคิดมากเลยค่ะ
ๆ นี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญนะครับ ที่เรื่องนี้ทิ้งไว้ให้สังคมไทยเราได้ขบคิดกันต่อครับ